บ้านหนึ่งหลังประกอบไปด้วยส่วนต่างๆที่มีความสำคัญอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง เสา หลังคา ผนัง พื้นบ้าน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนประกอบที่จะขาดไม่ได้ในการสร้างบ้าน โครงการบ้านพอดีพอดีก็เช่นเดียวกันเกิดขึ้นมาได้เพราะความร่วมมือของบุคคลต่างสาขาอาชีพคอยช่วยเหลือดำเนินงานใช้ความคิดทำให้โครงการผ่านไปได้ด้วยดีเรียกได้ว่าถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปบ้านพอดีพอดีคงไม่ได้ออกมาเป็นรูปร่างอย่างที่เห็นเช่นทุกวันนี้
จริงๆเนี่ยมันตอนที่เริ่มน้ำท่วมเนี่ย คนทั่วไป ก็ตื่นตระหนกตกใจ ก็เลยมานั่งคิดดูว่าน่าจะ คิดอะไรขึ้นมาทำให้ช่วยประโยชน์กับสังคมบ้าง ถ้าเราเห็นสภาพทั่วไปของคนที่ประสบอุทกภัยนี่นะนอนบนหลังคานอนบนเพดานนอนบนต้นไม้ แต่เนี่ย มันใช้ได้หมดอะ ใช้ได้ตลอด คือบ้านอาจจะเล็กขนาดนี้แต่เวลาอยู่ได้เป็นสิบอะผมก็เลยคิดขึ้นมาแล้วก็ไปคุยกับคุณ อนุชิตคุยกับสุริยะก็เป็นเรื่องเป็นราวดี นะคือเราคิดอะไรแต่คิดได้แต่เวลาเราทำเนี่ยเราต้องมีคนหลายคน ที่ร่วมมือร่วมใจกับเราร่วมแรงกับเรา
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะเผอิญเนี่ยผมเป็นคนที่สนนิดๆนะฮะเกี่ยวกับ product ที่เราทำอยู่เนี่ยนะ ว่าเอามาทำบ้าน แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยฮะผมก็ได้ไปพบกับอาจารย์สายญาติเสมาเงินก็มีการนัดพูดคุยกัน นะ พอปรากฏว่าพอได้พูดคุยกับโครงการว่าจะทำบ้านขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย พอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เคารพกันเนี่ยแกก็ให้โจทย์มาบอกว่าตอนนั้นเผอิญมันมีเรื่องของ ผู้ประสบภัยอยู่ ก็อยากจะมีทำบ้าน แบบสำหรับตอบโจทย์ผู้ประสบภัยนะฮะ นะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากตรงนั้นครับ
ต้องตีความหมายว่าพอดีก่อนว่าพอดีมันคืออะไร พอดีก็คือว่า ไม่ใหญ่จนดูแลลำบาก แล้วก็ไม่เล็กจนคับแคบ แล้วก็ต้องสง่า ต้องสง่างามสง่างามอาจจะเป็น smart ก็ได้ smart คือเล็กแต่ว่าเราใช้ประโยชน์ได้เยอะ กระทัดรัด ก็ดูดีด้วย หลายๆประเด็นนะที่พูดกันนะแต่ว่าหลักๆเลยก็คือว่าเราต้องการแบบบ้านที่ ให้กับประชาชนทั่วไปที่มีความเหมาะสมแล้วก็ประหยัด แล้วก็ก่อสร้างได้ง่าย แล้วก็ในเวลาด้วย รวดเร็ว คนทั่วไปสามารถจะก่อสร้างได้เองนะครับ
จะคำนึงถึงตัววัสดุเป็นหลัก ก็คือเหล็ก คร่าวๆก็คือเป็นเหล็กแล้วก็ตัวแผ่นวีว่าบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะคำนึงถึงระยะ ในการออกแบบก็คือระยะจำนวนแผ่นหรือความยาว ของตัววัสดุนะครับในการเขียนแบบของผมเนี่ยก็คือ เราจะสื่อสารกับช่างยังไง ให้รู้เรื่องโดยที่เราไม่ต้องเห็นตัวกันก็ได้ คือเราเขียนในกระดาษแล้วช่างสามารถเอาไปใช้ได้และเราสามารถจะสื่อสารกับคนที่ไม่ใช่ช่างยังไงโดยที่ผ่านแบบนี้ก็คือหลักๆที่ผมคำนึงตอนแรกครับผม
คือมันง่ายกว่าที่สร้างบ้านสร้างอาคาร ทั่วไปมันง่ายตรงที่ มันมีขอบเขตความจำกัดของในตัวมัน ขอบเขตของอาคาร ขอบเขตของอาคารและก็ตัวอาคารมันง่ายตรงที่ความยาวความกว้างของมันลงตัวทั้งหมดไอการประกอบนี้ง่ายแน่นอน มันน่าจะดีเพราะมันถูกประกอบง่ายทำง่าย ใครก็สามารถที่จะทำได้มันไม่วุ่นวายจุดเด่นคือประโยชน์ใช้สอยเห็นบ้านหลังเล็กๆเนี้ยประโยชน์ใช้สอยเยอะ เขาน่าจะ เอาไปใช้นะน่าจะ สร้างเพราะมันประหยัดมันไม่แพงไม่ ทำก็ง่ายเดี๋ยวก็เสร็จ10 วันนี่ก็เสร็จแน่นอนทีแรกว่าอยากจะลอง แต่ถ้ามีอีกก็จะลองอีก จะทำพูดถึงถ้าใครให้ไปทำจะไปทำให้ บ้านหลังเนี้ย ไม่งั้นก็จะเดินไปดูให้ ว่าใครทำไม่เป็นมันง่ายๆมันไม่ได้ยากเลย
เนื่องจากทางโปรเจกต์บ้านพอดีพอดีเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเรากำลังทำกุฏิหลังเล็กๆของพระที่นี่มันเป็นวัดป่าครับดังนั้น โปรเจกต์บ้านพอดีพอดีเนี่ยมันเหมาะกับ ความเป็นวัดป่าเหมือนกันการอาศัยของพระ มันซึ่งสอดคล้องกับ บ้านพอดีพอดีเลยดึงบ้านพอดีพอดีมาณสถานที่อย่างนี้ ก็จริงๆแล้วเราก็ มีโครงการก็มาเสนอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ก็มองเล็งเห็นว่าไม่ติดขัดอะไร ก็เล็งเห็นก็เขาปล่อยให้โอกาสให้ทำเปิดโอกาสให้ทำก็เอื้อเฟื้อสถานที่
เพราะเรามีโครงการในเรื่องของพุทธศาสนา ที่มันจะเกี่ยวกับใช้ชีวิต ในเรื่องของความพอดีอยู่แล้ว ถ้าเราจะทำอะไรที่จะ ให้มันไม่ขัดกับในวัด อามาก็อนุญาต เรามาช่วยกัน เพื่อ ทำ ลักษณะการเป็นอยู่ ให้เกิดความสบาย คือในคำของพุทธศาสนาเขาจะเรียกว่าสันโดษ สันโดษคือยินดี ของที่มีอยู่ อยากจะใช้ชีวิตที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเอง นี่คือแนวทางในพุทธศาสนาเรียกว่าสันโดษ ให้ดำเนินชีวิตจะไม่ฝืดเคืองนัก ใช้วัสดุตามที่เรามีกำลัง ให้เป็นแต่ที่อยู่อาศัยที่มัน ดูแล้วมันดูดี แต่สำหรับคนที่มี กำลังพอดีพอดี มันก็จะช่วยให้ไม่หนักแรง แล้วก็จะอยู่ได้ ถาวร กันแดดกันฝนได้
และนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของบุคคลสำคัญทั้ง 6 ท่าน และพระอาจารย์หนึ่งรูป ที่เป็นดังเสาหลักของโครงการบ้านพอดีพอดี บ้านทางเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์คำว่าพอดีได้ดีที่สุด